สวัสดีค่ะ แม่หมอ Ammyทาโร่ต์ดวงดาวนะคะ วันนี้ชวนทุกคนมาเล่น Pick a Card กันนะคะ มาดูกันว่าเรากับเขาเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคนเข้ากันได้มากหรือน้อยแค่ไหนค่ะ ไพ่กองที่หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่นะคะ เดี๋ยวแม่หมอเฉลยให้ฟังค่ะ มาดูคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งก่อนนะคะ เปิดไพ่สดๆเลยว่า เอ่อ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยเข้ากันได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ อืม เป็นลักษณะของความสัมพันธ์ที่เหมือนตอนนี้ไม่ค่อยเข้าใจกันสักเท่าไหร่ค่ะ ทั้งตัวคุณและตัวเขาอาจจะมีอะไรที่ยังไม่ค่อยตรงกันตรงใจกันในช่วงนี้ อาจจะเหมือนกับว่าคุยอะไรกันไปแล้วไม่ค่อยถูกหู คุยอะไรกันไปแล้วเหมือนกับว่าจะชวนทะเลาะหรือทำให้เกิดความไม่สบายใจทั้งสองฝ่าย ก็เลยทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าไม่ค่อยคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้สักเท่าไหร่และ แล้วเขาเองก็อาจจะคุยๆมาๆหายๆอะไรแบบนี้ค่ะ ทำให้ดูเหมือนจะไม่จริงจัง ที่จริงภายใต้ความไม่จริงจังนั้น มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะไปเปิดใจให้กับใครคนอื่นและรู้สึกว่าเขาไม่น่าจะเป็นตัวจริงของคุณและ และอีกส่วนหนึ่งก็คือตัวของเขายังรู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันไม่ค่อยมั่นคง มันดูเปราะบางอ่อนไหวเสียเหลือเกินนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วอยากให้เชื่อมั่นในความสัมพันธ์นี้ไว้ ไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นมาแปลว่ามีโอกาสที่จะเป็นรักแท้ได้เหมือนกันค่ะ มีโอกาสที่คุณสองคนจะต้องผ่านฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกันก่อน โดยเฉพาะความคิดทัศนคติของแต่ละคนนะคะ ดูเหมือนกับว่าทั้งสองคนเนี่ยยังจูนกันไม่ติดหลายๆเรื่อง แต่บางครั้งการที่เราจูนกันไม่ติดเนี่ยบางทีมันก็เป็นการเรียนรู้ความแตกต่างของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวลองดูว่าไพ่เขาจะแนะนำว่าอย่างไรบ้าง อืม ไพ่แนะนำบอกว่าถึงเวลาในการพักผ่อนหย่อนใจ อาจจะเหมือนกับว่าถ้าคุณรู้สึกว่าในช่วงนี้คุณจูนกับเขาไม่ติดคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ ก็อาจจะเหมือนกับพักความสัมพันธ์ไว้ก่อน แล้วค่อยเมื่อแบบเรารู้สึกอารมณ์ดีขึ้นแล้วค่อยกลับมาคุยกันใหม่ หรือว่าถ้าเกิดว่าอยู่ในความสัมพันธ์นี้อยู่แล้วนะคะ ก็อาจจะชวนกันไปพักผ่อนหย่อนใจท่องเที่ยวต่างจังหวัด อาจจะรู้สึกว่าการที่มีบรรยากาศดีๆเป็นใจเนี่ยทำให้คุณทั้งสองคน คุยกันเข้าใจกันมากขึ้นกว่านี้นะคะ ก็จะมีโอกาสที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยดีขึ้นด้วย ในเรื่องของคะแนนที่จะได้นะคะ แม่หมอมองว่าก็ไม่ได้แย่นะ ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าในอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ยอยู่ที่ตัวคุณด้วย อยู่ที่คุณทั้งสองคนน่ะ เพราะว่าตอนนี้เหมือนคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง เหมือนแต่ละคนก็ต่างจะมีค่อนข้างมีทิฐิของตัวเอง ค่อนข้างมีความคิดของตัวเองสูงนะคะ หรือว่าแต่ละฝ่ายอาจจะฝั่งหนึ่งรู้สึกว่า อืม ฉันไม่ค่อยอยากจะ ใส่ใจความสัมพันธ์นี้เท่าไหร่ละ อีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าเออฉันไปสนใจในเรื่องของการทำมาหากินไปทำนู่นทำนี่ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้จูนกันไม่ค่อยติด แล้วอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยบางครั้งก็ขาดการสื่อสารด้วย ไม่ได้คุยออกมาตรงๆ ไม่ได้พูดความรู้สึกหรือความต้องการของคุณเท่าไหร่ แล้วก็พอทำให้พออีกฝ่ายเขาไม่พูดเนี่ยคุณก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเลิกหวังและความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่จริงๆแม่หมอว่ายังพอมีหวังอยู่ ยังมีอะไรที่เราสามารถจูนกันติดได้อยู่นะคะ ทีนี้ลองมาดูว่าไพ่เขาแนะนำอะไรบ้างสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ ไพ่แนะนำว่าควรจะทำอย่างไรเพื่อให้ความสัมพันธ์ที่มันดูดีประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเป็นไปในทางบวกมากขึ้นนะคะ อืม ที่ผ่านมามันอาจจะเป็นว่า นี่ไงไปเที่ยวต่างจังหวัดกันเนาะ <chuckles> ใช้บรรยากาศดีๆ สีเขียวๆเป็นใจนะคะ ทำให้คุณแบบว่าเปิดใจกันมากขึ้น แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยมันผ่านการทำร้ายจิตใจ การพูดคุยกันที่ไม่ตรงกัน แล้วก็ทั้งฝ่ายเราฝ่ายเขารู้สึกเสียใจไม่สบายใจกันมาแล้วแหละ แล้วก็สิ่งที่เราเคยทำมาตลอดมันคือการเฝ้ารอว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะเป็นคนพูดก่อน อีกฝ่ายหนึ่งจะเป็นคนมาง้อเรา อีกฝ่ายหนึ่งจะเป็นคนที่เอ่อทำให้เรารู้สึกดีขึ้นกว่านี้นะคะ แต่ว่าถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องลงมือทำ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องใช้บรรยากาศดีๆมาช่วยฟื้นฟูความสัมพันธ์ จาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันดีๆเนี่ย มันอาจจะเพิ่มพูนเป็นความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นได้ด้วยนะคะ มีไพ่คิวปิด มีไพ่เลิฟ อันนี้ขึ้นมาแล้วก็แปลว่ามันมีความหวังดีๆอยู่ แม่หมอเลยไม่ได้ให้คะแนนสำหรับคนที่ไพ่กองนี้เนี่ยน้อยมาก ก็คือประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ก็อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับตัวคุณแล้วว่าคุณจะทำให้ความรักของคุณมั่นคงมากขึ้นหรือเปล่านะคะ ก็อยู่ที่ตัวคุณ แล้วก็อย่าลืมว่าใช้บรรยากาศดีๆเป็นใจ เปิดใจมากขึ้น แล้วก็อย่าคุยกันที่ทำให้เกิดความรู้สึกไม่สบายใจ คุยกันในเรื่องดีๆนะคะ คุยกันในเรื่องที่มีความสุข ก็จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณดีขึ้นได้ ขอให้เป็นความรักที่เติบโตมั่นคงก้าวไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ ถ้าคุณเป็นคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ มาดูว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย แนวโน้มจะเป็นอย่างไร มีความเข้ากันได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ไพ่กองที่หนึ่ง อ่า ไพ่ที่สาม ที่สี่ ที่ห้า ที่หก ที่เจ็ด ที่แปด อ่า ถือว่าก็ค่อนข้างดีเลย เอ่อ เป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีกว่ากองที่หนึ่งประมาณระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายก็บอกชัดเจนว่ามันมีข่าวดีรออยู่ ทีนี้ว่าในความสัมพันธ์ตอนนี้ค่ะ ทั้งคุณแล้วก็เขาเนี่ยอาจจะคิดไม่ตรงกันสักเท่าไหร่ เออ หลายๆคนเนี่ยก็เหมือนอาจจะเหมือนกับต้องทำความเข้าใจนิดนึง เพราะว่าแต่ละคนอาจจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของนิสัยใจคอหรือทัศนคติความเชื่อนะคะ จากไพ่ของคุณเนี่ยคุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างมองหาความมั่นคง เวลาคบใครอ่ะคบจริง อยากจะรักจริงหวังแต่ง ความมั่นคง การสร้างครอบครัวอะไรแบบนี้ค่ะ นั่นเป็นสิ่งที่คุณ concern แต่ว่าสำหรับเขาเนี่ยบางทีเขาอาจจะเป็นคนที่ยังค่อนข้างยึดติดอยู่กับอดีต ยังลืมรักครั้งเก่าไม่ได้ ยังรู้สึกว่าเอ่อยังไม่ไม่ได้ไปไหนเท่าไหร่กับความสัมพันธ์ครั้งเก่าค่ะ ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ในตอนนี้มันกลายเป็นห้องที่ว่างเปล่า มันกลายเป็นเอ่อส่วนที่แบบว่ายังไม่เติมเต็มยังไม่แมทช์กันอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้การที่คุณมองว่าคนคนนี้เนี่ยเข้ามาในชีวิตคุณคุณมองถึงอนาคตแล้วเนี่ยคุณก็พยายามเอาใจใส่เขาดูแลเขามากๆ คอยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีน้ำใจ take care นะคะ จะทำให้ชนะใจเขาได้ด้วยนะ คือเขาจะเริ่มหันมามองคุณมากขึ้น เขาจะเริ่มแบบว่าเอ่อมีความรักให้คุณมากขึ้นนะคะ ก็เลยมองว่าเป็นไพ่ที่ดีๆ แต่ทีนี้พอคุณทำไปสักระยะหนึ่งแล้วอะมันเหมือนกับว่าคุณก็เอ๊ะเมื่อไหร่เขาจะพร้อมสักที แล้วในขณะที่ฝั่งเขาก็ยังแบบมันเหมือนอารมณ์วนเวียนอะวนเวียนอยู่กับรักเก่าๆ แล้วยังยังแบบว่าให้รักเก่าๆนั้นกลับมาทำร้ายจิตใจของเขาซ้ำๆ มันก็เลยทำให้คุณยังต้องรอคอยอยู่ คุณยังต้องรอให้เขาพร้อมมากกว่านี้อยู่ แต่คุณถึงถึงแม้ว่าคุณจะเห็นสัญญาณดีๆจากตัวเขาแล้วว่าเออมันอาจจะมีมีบางส่วนที่เขาเริ่มรู้สึกว่ามีใจให้คุณแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าเขาเองก็ยังไม่ได้พร้อมเต็มที่ทำให้เอ่อความสัมพันธ์นี้มันก็เลยดูยังไม่ค่อยไปไหนหรือคลุมเครือ ที่ใบสุดท้ายนะคะ แม่หมอมองว่ายังมีโอกาสดีๆอยู่ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณแบบว่าไปสังสรรค์พบปะกับครอบครัวหรือเพื่อนฝูงก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกในช่วงนี้ก็อาจจะเป็นว่าเออเราพูดคุยกันมากขึ้นผ่านกลุ่มไลน์อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็ทำให้เหมือนกับว่าอาศัยความเบิกบานใจของสังคมคอยช่วยเหลือพัฒนาความสัมพันธ์ของคุณให้ดีขึ้น ทีนี้มาดูว่าไพ่เขาแนะนำอะไรบ้าง อืม ไพ่เขาแนะนำว่าคุณ go on ไปเลยค่ะ ก็คือว่าแสดงออกความรักของคุณอย่างเต็มที่ เอ่อ ไม่ว่า คือ คือแม่หมอเชื่อว่าความสัมพันธ์ของไพ่ชุดเนี้ย เอ่อ ให้คะแนน ยังไม่ได้ให้คะแนนเนาะ ก็คือคะแนนที่ได้นะคะ แม่หมอมองว่าประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือค่อนข้างดีเลยทีเดียว หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือมันขาดจากอีกฝ่ายนึงที่เขายังแบบว่ายังรู้สึกว่าเขายังไม่ move on หรือเขายังไม่ได้มาหาคุณเต็มตัว มันก็เลยทำให้คะแนนตรงที่ได้เนี่ยมันก็ยังมีความเข้ากันได้ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ทีนี้ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวคุณเอง เชื่อมั่นในรักแท้ในการดูแลเอาใจใส่คุณลักษณะที่ดีของคุณนะคะ แล้วก็เปิดเผยความรักของคุณอย่างเต็มที่ แสดงออกให้เขารู้ว่าเออเรารักเราใส่ใจเราเป็นคนที่พร้อมจะยื่นมือเข้าไปช่วยเวลาเขามีปัญหานะคะ ก็จะทำให้มีโอกาสดีๆในเรื่องของความรักมากขึ้น ทีนี้เรามาดูว่าเขาแนะนำอย่างไรบ้างในไพ่นะคะ อืม มีไพ่แปลกมากเลยเนาะ มีไพ่เกี่ยวกับการรอคอยเหมือนกันเลยนะคะ ก็คือว่าในช่วงเนี้ยแม่หมอว่ามันเหมือนกับว่ามีหลายอย่าง มีปัจจัยหลายๆอย่างเข้ามาถาโถมในชีวิตของเขา ถ้าเขาไม่ได้เหมือนกับยัง move on ไม่ได้จากคนเก่า อาจจะเป็นเรื่องต่างๆที่มันเหมือนเข้ามาในชีวิตเขาเยอะแยะมากมาย แม่หมอว่าในทางที่ดีคือเราคอยอยู่ตรงนี้แหละ ดูแลใส่ใจเขานะคะ รอเขาเมื่อถึงเวลาจังหวะที่เหมาะสม แสดงออกถึงความรักการเอาใจใส่จากปัญหาที่เขาเผชิญอยู่หลายๆเรื่องเนี่ยให้มันเบาบางลง แล้วก็ไพ่ใบนี้ค่ะ มันเป็นไพ่ที่แบบว่ามันเหมือนการควบคุม control นิดนึงนะคะ มี มีจุดไขลานอยู่ข้างบนด้วย ก็อาจจะมองว่ามีการสื่อสารกันมากขึ้น แล้วก็พยายามปล่อย ปล่อยเขาให้เป็นตัวของเขาเองมากกว่าการพยายามไปควบคุมให้เขาเป็นอย่างใจเรานะคะ แล้วก็ที่สำคัญใช้ความรักชนะทุกสิ่ง มีโอกาสดีๆสำหรับคนเลือกไพ่กองนี้แน่นอนนะคะ แม่หมอเอาใจช่วยค่ะ มาดูทางด้านคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเป็นอย่างไรบ้าง อืม จริงๆก็ไม่แย่นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยแม่หมอให้คะแนนไว้ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ที่จริงแล้วไพ่ใบนี้ยังมองว่ามันยังมีโอกาสไปต่อได้ ทีนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าคุณกับเขาเนี่ยจะยังไงกันต่อนะคะ ทีนี้ทำไมถึงไม่สามารถให้คะแนนเยอะได้ ต้องมาดูกันก่อนว่าลักษณะตัวตนของคุณแล้วเนี่ย คุณเป็นคนที่ค่อนข้างเลือกเยอะ เป็นคนที่มีเหตุมีผลมากนะคะ ใช้เหตุผลมากกว่าความรู้สึก ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เขายังมีความรู้สึกห่วงหาอาทรอดีต หรือว่ายังรู้สึกว่า เอ๊ะ เขายังเฝ้ามองใครสักคนที่ไม่ได้เป็นตัวคุณแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้ค่ะ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์ในตอนนี้เนี่ย มันยังไม่มั่นคง มันยังขาดความที่แบบว่าไปในทางเดียวกันน่ะ คนนึงคิดไปทางนึง อีกคนนึงคิดไปทางนึง อะไรแบบนี้ค่ะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ในตอนนี้มันยังรู้สึกว่ายังต้องมีจุดที่ต้องปรับเปลี่ยนพัฒนาต่อ ทีนี้ตัวของคุณเองอะค่ะ ก็เป็นคนที่ค่อนข้าง ถ้าเท่าที่ดูเนี่ยจะเป็นคนหัวโบราณนิดนึง เป็นคนที่รู้สึกว่าทำอะไรต้องแบบมีขั้นมีตอน มีสเต็ปนะคะ แล้วก็ทำอะไรเนี่ยต้องแบบว่าใช้เหตุผลเยอะๆมากกว่าความรู้สึก แต่ในขณะเดียวกันฝั่งเขาเนี่ยจะเป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างละเอียดอ่อน ถ้าเขาเป็นผู้ชายก็คือว่าเขาจะมีลักษณะคล้ายๆผู้หญิงเลย เหมือนกับว่าเป็นคนแบบอ่อนไหว อ่อนไหวง่ายกว่าทางฝั่งเราที่ค่อนข้างเข้มแข็งหรือใช้เหตุผลมากกว่านะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเขาเป็นผู้หญิงอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นว่าเขาก็เป็นคนแบบ เอ่อ ค่อนข้างเหมือนกับ เซนซิทีฟนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ในขณะที่ฝั่งเราก็เป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างแบบเข้ม เข้มงวดหรือว่าใช้เหตุผลเยอะค่อนข้างหัวโบราณหน่อย ทีนี้สิ่งที่มันจะทำให้ความสัมพันธ์ในอนาคตมันเป็นกันไปได้ยากนิดนึง ก็เลยคะแนนยังไม่สูงเท่าไหร่นะคะ ก็คืออันนี้ คือต่างคนต่างมีความคิดมีศักดิ์ศรีของตัวเอง อาจจะเป็นว่าฝั่ง ฝั่งของตัวคุณนะคะ เป็นคนที่แบบว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้แบบอย่างใจเรา ฉันก็ไม่ง้อเขาเหมือนกัน ฉันก็มีศักดิ์ศรี มีความคิด มีเหตุผลของฉัน ในขณะที่ฝั่งเขาอะค่ะ ก็อาจจะเหมือนกับว่า รู้สึกว่า เอ่อ คุณยังไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รู้สึกว่าคุณยังมีอะไรที่แบบยังไม่ตรงใจเขาอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วผ่านการปรับเปลี่ยนทัศนคตินิสัยกันเนี่ย มันมีโอกาสที่จะไปกันต่อได้นะ ไพ่เจอร์นี่มันคือการที่เดินต่อไปข้างหน้า ก็เลยมองว่าอย่างน้อยถ้าเกิดว่าคุณเปิดใจ เขาเปิดใจ จูนเข้าหากันมากขึ้น รับได้ในความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่ามีการแตกต่างกันมากพอสมควรในเรื่องของลักษณะนิสัยใจคอหรือความคิดอะค่ะ ก็มีโอกาสที่จะไปต่อกันได้ด้วยนะคะ ลองดูว่าไพ่เขาแนะนำอะไรบ้าง อืม ไพ่แนะนำค่อนข้างดีนะคะ ให้ เราคิดบวกเกี่ยวกับชีวิตรักของเรา พยายามเชื่อมั่นศรัทธาในความรักของคุณนะคะ เชื่อมั่นว่าในความสัมพันธ์นี้ถึงแม้ในตอนนี้มันยังดูไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นะคะ คนเล่น Pick a Card ชุดนี้ก็น่าจะเหมือนกับว่ายังไม่ค่อยมั่นใจในความสัมพันธ์ว่าเอ๊ะเราได้กี่เปอร์เซ็นต์กันแน่ในความเข้ากันได้กับเขา ถึงแม้ว่าจะเข้ากันไม่ได้แบบมีลักษณะนิสัยต่างกันก็ขอให้มองในแง่บวกไว้ว่าอย่างน้อยเนี่ยมันมีโอกาสดีๆที่จะไปต่อได้ มันมีโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนพัฒนาได้ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ลองดูไพ่แนะนำกันดีกว่า สิ่งที่ไพ่แนะนำมาค่ะ มันเหมือนกับว่ามันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เขายังติดอยู่กับความรู้สึกหวาดกลัวไม่สบายใจ ซึ่งแม่หมอมองว่าเป็นอีกฝ่ายหนึ่ง อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะเจอรักที่ไม่ดีมาก่อน อาจจะเจอความรู้สึกที่มันแบบเจ็บปวดมาในอดีตนะคะ ทำให้เขาไม่ค่อยกล้า แล้วก็ค่อนข้างเซนซิทิฟกับความรักพอสมควร ทีนี้สิ่งที่คุณจะทำได้มันคือการที่ใช้น้ำ ใช้ ใช้ความรู้สึกอารมณ์ความรู้สึกต่างๆในการ เอ่อ คว้าดาวคว้าใจของเขามาเป็นของเรานะคะ ก็คือว่าตัวของเราเนี่ยต้องลดลงด้วยนะ สิ่งหนึ่งคือสำคัญคือลดความอีโก้ของคุณ ลดการใช้เหตุผลเพียงอย่างเดียวโดยขาดการแบบว่า เอ่อ ไตร่ตรองในเรื่องอารมณ์ความรู้สึกอะค่ะ มันต้องใช้ เอ่อ เหมือนกับใช้ไม้อ่อน ใช้อารมณ์ความรู้สึกเป็นตัวช่วยในการทำให้เขาหันมาหาคุณมากขึ้น ก็ขอให้ใช้สิ่งดีๆ การดูแลเอาใจใส่สม่ำเสมอการแบบ แบบเหมือนกับว่ามองในแง่ดีของตัวเขา แล้วก็พยายามพาเขาไปในจุดมุ่งหมายที่คุณมุ่งหวังไว้ คะแนน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่แม่หมอให้มีโอกาสที่จะทำให้มันเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะทางฝั่งเขานะคะ เป็นไปอย่างที่คุณหวังได้ค่ะ มาดูคนที่เลือกไพ่กองที่สี่กันนะคะ ว่าไพ่ของคุณในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมีความเข้ากันได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ อืม ไพ่กองนี้นะคะต้องบอกว่า เอ่อ เหมือนกับความสัมพันธ์ในตอนนี้ไม่ค่อยแฮปปีเท่าไรเลย แล้วก็เหมือนกับว่าทน ๆ กันอยู่ด้วยหรือเปล่า คนหนึ่งอยากจะไป อีกคนหนึ่งก็อยากจะรอดูก่อน อะไรแบบเนี้ยค่ะ น่าจะเป็นฝั่งคุณที่เหมือนกับยังไม่ค่อยมั่นคงในเรื่องของความสัมพันธ์ ส่วนในฝั่งเขาเนี่ยก็ยึดติดกับอะไรบางอย่างที่มันเป็นความเชื่อของเขามากเกินไป มันเลยทำให้ความสัมพันธ์ในตอนนี้ของคุณกับเขาเนี่ยเป็นลักษณะของการทนอยู่มากกว่าอยู่ทนนะคะ มันเหมือนกับว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามรั้งความสัมพันธ์นั้นให้เหมือนกับอยากจะไปต่อ แต่ว่าก็ไปต่อได้ไม่เต็มที่ สิ่งที่ไพ่บอกก็คือว่า ความคาดหวังของคุณ คุณอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเปราะบาง มันไม่ค่อยมั่นคงนะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันในฝั่งเขาเนี่ยค่อนข้างเป็นคนที่ใช้เหตุใช้ผล หรือว่าเป็นคนที่ลักษณะของการ การแบบว่าเน้นในเรื่องของการทำมาหากิน การสร้างอาชีพ การที่แบบไปสนใจในเรื่องอื่นๆ อย่างเช่นแบบข่าวสารหรืออะไรต่างๆที่มันเป็นเรื่องรอบตัว เรื่องนอกตัวของความสัมพันธ์นะคะ ไปใส่ใจกับเรื่องนั้นมากเกินไป ทำให้คุณรู้สึกว่าถึงแม้คุณจะอยากไปต่อ แต่มันก็ไม่ค่อยมั่นคงเหลือเกิน แล้วก็รู้สึกไม่ค่อยมีความสุขกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ด้วยนะคะ สิ่งที่มันสะท้อนออกมาชัดเจนเลยคือการที่เหมือนทั้งสองฝ่ายเขาเรียกว่าทนอยู่อะเหมือนกับทั้งสองฝ่ายแบบว่ามัน มันเหมือนกับไม่พยายามทั้งคู่เลยที่จะปรับตัวเข้าหากัน ทำให้ result ในความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนนั้น เลยกลายเป็นว่าอยู่กันอย่างไม่ค่อยมีความสุข อยู่กันอย่างเหมือนกับว่ายังมีอะไรที่ยึดติดอยู่ในอดีตที่ทำให้คุณเจ็บปวด คนที่ได้ไพ่กองนี้ความเป็นไปได้ในเรื่องของการเข้ากันได้ของคุณทั้งสองคนมันก็เลยค่อนข้างน้อยนะคะ ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ แม่หมอเลยมองว่าจะต้องปรับเปลี่ยนแหละ ปรับเปลี่ยนที่ตัวคุณหรือตัวเขาหรือไม่อีกอย่างหนึ่งเนี่ย มันก็คือการที่คุณจะต้องตัดสินใจแล้วว่าอยากจะอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ไปหรือเปล่า ทีนี้ไพ่เขายังแนะนำนะคะว่าให้เหมือนกับปลุกความหลงใหลขึ้นมาใหม่ การที่คุณมีความสัมพันธ์กับคนคนนี้มันอาจจะเป็นว่า เอ่อ เรา เราคบกันมานานแล้ว เรารู้สึกว่าเรารู้จักนิสัยใจคอกันมาสักพักนึงแล้วแหละ แต่ว่ามันเหมือนกับว่ามันมีความเคยชิน มันมีความที่แบบว่าคนนึงอยากจะไปทางนี้ อีกคนนึงอยากจะไปทางนั้น แล้วก็ไม่ได้จูนหากัน เหมือนทนๆอยู่กันไปแบบว่าเหมือนไม่ ไม่ได้แบบเติมความสุขให้กันและกันสักเท่าไหร่นะคะ ทีนี้ไพ่ attraction ขึ้นมาก็เลยมองว่าให้เหมือนกับสร้างความหลงไหล สร้างความรักที่เหมือนกับว่าตอนเราคบกันใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้มันกับปลุกขึ้นมาอีกครั้ง อย่างเช่นอาจจะเป็นใส่น้ำมันหอมระเหยสักหน่อยนะคะ จุดเทียนหอมทั่วบ้าน หรือว่าพาไปดินเนอร์บรรยากาศหรูๆ หรือบรรยากาศที่มันสดชื่นแจ่มใส พากันไปพักผ่อนหย่อนใจอะไรที่มันดูแบบว่ามีความสุขทั้งคู่ เพราะว่าความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนน่ะมันไม่ค่อยแฮปปี้ในตอนนี้เนาะ แม่หมอเลยมองว่าการทำแบบเนี้ยมันจะช่วยในเรื่องความสัมพันธ์ของคุณได้ นอกจากนี้นะคะ ลองดูว่าไพ่เขาแนะนำอะไรบ้างนะ ทีนี้อย่างน้อยเนี่ยคนที่เลือกไพ่กองนี้ก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นเวลาฉุกคิดแล้วว่าจริงๆความสัมพันธ์นี้มันใช่ของคุณจริงๆหรือเปล่าคุณจะทนอยู่ไหมแล้วการที่คุณทำแบบเนี้ยคุณพยายามปลุกความหลงใหลในตัวอีกฝ่ายหนึ่งขึ้นมาเนี่ยมันจะช่วยอะไรได้หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องถามตัวของคุณเองด้วยนะคะ อืมไพ่เหมือนกับก็พยายามให้ balance เนาะไพ่ใบนี้ค่อนข้างชัดเจนในเรื่องของความสนุกสนานนะคะการสดใสความสดใสในชีวิตคุณการเติมความเป็นเด็กกลับเข้ามาในชีวิตคุณรู้สึกว่าหลงใหลแล้วก็สนุกสนานในตัวแต่ละฝ่ายอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ไพ่ใบนี้เป็นเรื่องของสติปัญญาจริงๆก็คล้ายๆกับไพ่ไพ่พระอยู่เหมือนกันเนาะก็คือว่าการต้องใช้เหตุใช้ผลมากๆในเรื่องของความสัมพันธ์ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราอยู่กับเขาเรามีความสุขหรือเปล่าเราได้ balance สภาวะจิตใจของเราไหมแล้วก็พอใบสุดท้ายเนี่ยพอเป็นไพ่ Hanged Man นะคะมันเลยเหมือนกับว่า เอจริงๆแล้วมันต้องสะท้อนกลับไปที่ความคิดของคุณด้วยความรู้สึกลึกๆของคุณเนี่ยจริงๆอยากมีเขาอยู่ในชีวิตหรือเปล่าถ้าเรารู้สึกว่าทนอยู่มากกว่าจะอยากให้มันอยู่ต่ออยากจะอยากจะให้ความสัมพันธ์นี้มันอยู่ต่อก็เลยเป็นลักษณะว่า เราจะ ลองถามตัวเองก่อนไหมว่าจริงๆอะไรที่มันตอบโจทย์ของเรามากที่สุดอะไรที่ทำให้เรามีความสุขมากที่สุดเลือกเชื่อหัวใจของคุณเชื่อทางนั้นทำให้ดีที่สุดแล้วก็ขอให้มีความรักที่ดีนะคะ